ช่วงโควิดระบาดก็เริ่มมีตั้งแต่เดือนมีนานะคะ คนไข้ช่วงนั้นที่ว่า follow up ก็จะนัดยาวนานขึ้น ในส่วนที่คนไข้ที่มาเองไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในต่างอำเภอ เพราะจะมีด่าน ด่านกักตัว การที่จะผ่านมาในอำเภอเหนือคลอง บางคนก็อยู่ต่างอำเภอก็ จะต้องขอ เอกสารผ่านด่านมา บางคนก็ผ่านมาไม่ได้ พี่ก็จะส่งยาทางไปรษณีย์โดย ให้หมอสั่งยาให้ในระบบของโรงพยาบาล แล้วก็เภสัชก็จะจัดยาตาม รายชื่อของคนไข้ แล้วก็คนไข้ที่สามารถรับยาได้ ซึ่งอยู่ในละแวกอำเภอเหนือคลองเหมือนกัน ก็สามารถเดินทางมารับได้ที่ในคลินิกได้เลยค่ะ แต่ก็จะจัดยาโดยที่ ไม่ผ่านระบบที่มากมาย โดยที่คนไข้คือรับยาแล้วก็กลับได้เลย โดยใช้ refill ยาเดิม ซึ่งคนไข้ได้รับอยู่แล้วค่ะ ในส่วนของกลุ่มชายรักชายในเขตพื้นที่อำเภอเหนือคลอง ส่วนใหญ่เขาจะกลับบ้าน ซึ่งเดิมเขาอาจจะทำงานอยู่ต่างอำเภอหรือต่างจังหวัด ซึ่งในกลุ่มชายรักชายจะเป็นพนักงานโรงแรมอะไรเงี้ย ก็จะกลับมาบ้าน มีเหมือนกันที่ว่าเขาจะต้องกักตัวอยู่กับบ้านก่อน สิบสี่ วัน ถึงจะเข้ามาประสานที่จะเจาะเลือดกับพี่ได้อะไรเงี้ย